ดูลมไป แบ่งไปห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไปดูความคิดด้วยดูลมห้าสิบเปอร์เซ็นต์นี่มันมีทั้งสมถะและวิปัสสนาในตัวเดียวของมัน อานาปานสติสมาธิ นะ ดูลมดูความคิดเห็นไหม ดูกายเห็นจิตดูความคิดเห็นธรรม คนเรารู้ทันความคิดตัวเองเนี่ยมันไม่ได้ไปทำอะไรหรอกมันมีศีลน่ะ ดูที่มโนกรรมที่เหตุของมันเนี่ยมันจะ ไม่บริบูรณ์ด้วยศีลสมาธิปัญญามันเป็นไปไม่ได้หรอก นี่แหละมันอยู่ตรงนี้อยู่ที่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่แหละ นะ ใครอยาก เลยเข้าไปสู่ความเป็นอริยะ นะ ต้องเป็นคนให้มันเต็มก่อน <laughs> นะ ต้องมีศีลก่อนอันนี้ศีลก็ไม่มีโกหกพกลมนะ ปิ้นป้อนหลอกลวงตัวเองหลอกลวงคนอื่นอยู่นะไม่มีทางอ่ะคนอย่างนั้น นะ มันละห่างไกลจากธรรมอันละเอียด นะ มันก็จะหนักหน่วงไปด้วยกิเลสตัณหา มีแต่พอกพูนความชั่วเลวทรามนะ ถ้าเราเห็นความคิดเรานะ ถ้าดูดีๆมันจะมีแต่ความคิดไม่ดี มันก็จะแก้ไขโอ้กูนี่ชั่วเหลือเกินนะเนี่ยจิตใจเนี่ย อะ มันจะเห็นความไม่ดีน่ะนะ ยิ่งภาวนาไปยิ่งคิดไม่ดีมากเลยนะเห็นมากทันมากเลยนะ เดี๋ยวตำหนิคนนั้นเดี๋ยวตำหนิคนนี้ ความคิดเนี่ย ฮะ โอ้ยทำไมภาวนาไปเห็นแต่ความไม่ดีใช่ หลวงตาเนี่ยฝึกใหม่ๆเนี่ยความดีไม่มีแม้แต่เสี้ยววินาทีเห็นแต่ความไม่ดีของตัวเอง ฮะ เห็นแต่ความคิดที่ชั่วช้าลามกในของตัวเอง โอ้ยไม่รู้มันมาจากไหน อะ เมื่อก่อนเราไม่ดูมันไงนึกว่ามันคิดบวกพวกคิดบวกเนี่ยโกหกตัวเอง <laughs> มา ลองนั่งดูไม่เชื่อไม่ต้องมาเชื่อหลวงตาก็เลยนั่งดูว่ามันจะคิดบวกได้กี่ครั้ง นอกนั้นละคิดคิดลบหมดแหละ นะ จำไว้ นะ มันคิดบวกแต่ปาก แต่ความคิดจริงๆเนี่ยโอ้โห ร้ายกาจมาก ความคิดนี่ทรงพลังมาก นะ ถ้าเราเราฝึกอานาปานสติเราจะเห็นเลย เห็นความคิดเนี่ย เห็นความไม่ดีเห็นความโอ้โห น่ารังเกียจมากความคิดเนี่ย จะเห็นมาร มารที่มีฤทธิ์คือความคิดของเราเองเนี่ย เก่งมากเลยนะไอ้ความคิดนี่หลอกลวงเก่ง